ก็ช่วงรอๆทางพ่อนาค ก็รับประทานอาหารเป็นที่เรียบร้อยแล้ว วันนี้เพื่ออะไรวะเนี่ย กล่อมโลกเดียวได้ให้หายวังเว ฉลอมเสียงเพลงไปบนโลกร้อน เพลงเอ๋ยจงแทรกซ้อน สู่พฤพงดงดอนกล่อมสิ่งคนทั่วคุณเขา แหวกมานเมฆาสู่ฟ้า อำไพ เทวะองค์ใด ทุกใจเงียบเหงา เพลง นี้จงช่วย บรรเทา ให้ทุกท่านบางเบา อยู่เฝ้า วิมานชิมพลี วังวาง กลางทะเลแสน เปลี่ยว มาชาท่องเที่ยว ไป ทุกถิ่นที่ ฝากเพลงไม่เพราะแทรกซอกสายนาที ชีวิตใต้ท้องวารี จงโชคดีและปลอดภัย หยุดโลกเอาไว้ สักสามนาที ฟังเสียงเสรีนักเพลงยากไร เพลง ร้องกล่อมโลกทั่วไป แต่ยามผมทุกข์ใจ ต้องแอบร้องไห้ อยู่หลังเวที ไม่ตีไปเรื่อยๆแล้วพ่อเนาะ นานๆยุดทำไมเนี่ย สามเพลงเหรอ จะพาบอกสามเพลงเลยไง <laughs> ไม่มีนาธรรมจึงต้องระกำลำบาก ทำนาถึงเหนื่อยยาก อย่างน้อยก็มีข้าวกิน อีกหอยปูปลาก็พอได้หา เป็นอาจิน เหมือนคนจรมอนมินชีวิตตรงดินเป็นกรรมกร ที่สุขหัวนอนก็นนคอนข้างตึก ผมมานั่งนึกนอนนึกน้ำตาก็พลันเปียกคอ สร้างให้เขาไว้แต่เราสิไม่ได้นอน พอเสร็จแล้วก็ต้องจรเป็นกรรมกรเรื่อยไป เสื้อผ้า ก็ขาด มันชี้บอกชัดว่าผมนี่จนแค่ ไหน อยากซื้อหา ก็สุดปัญญา เหนื่อยใจ แค่เงินวียังไม่ได้ เท่าแก่ไปไหน ไม่เห็นมา ชีวิตจับกาต้องใช้กำลังแลกเงิน ทำงานกันเสียจนเพลินข้าวสารก็หมดอีกแล้วนะ เหลียวมองทางไหนก็ดูจะไรที่พึ่งพาวันนี้เท่าแก่ไม่มา หิวจนมืดหน้า ตาลาย เสื้อผ้า ก็ขาด มันชี้บอกชัดว่าผมนี่จนแค่ ไหน อยากซื้อหา ก็สุดปัญญา เหนื่อยใจ แค่เงินวียังไม่ได้ เท่าแก่ไปไหนไม่เห็นมา ชีวิตจากการต้องใช้กำลังแลกเงินทำงานกันเสียจนเพลิน ข้าวสารก็หมดอีกแล้วนะ เหลียวมองทางในก็ดูจะไรที่พึ่งพาวันนี้เท่าแก่ไม่มา หิวจนมืดหน้า ตาลาย โอ้มีรางวัลมามอบให้ขอบคุณครับ
พ่อหนุ่มรูปหล่อ
ครับ
ขอเพลงสาลิกาไร้ลังเพลงหนึ่ง
โอ้สาลิกาไลลัง ไม่รู้จะลองได้หรือเปล่าก็ไม่รู้เนี่ย รับรางวัลมาแล้วซะด้วย เอาเพลงมันๆเหรอ
เอาเผือกก่อนเอาเผือกก่อน
เอาเผือกก่อนช่วงนี้เนาะ
สาลิกาไร้ลังครับผม
สาลิกาไลลังร้องได้ไหมล่ะ
ค่ำคืนนี้ ร้องไงอ่ะ
ค่ำคืนนี้ ขอ อาศัยนอน สักคืน พอพรุ่งนี้ตื่นพี่ก็ จะลาเจ้า ไป พี่คนมอนมินพระถิ่นมาไกล ขอพึ่งชายคาและอาศัยโปรดเห็นใจ สา ริกา ค่ำคืนนี้พี่ไร ที่สุขหัวนอน ขอเพียงพักผ่อนสักคืนเธอนาแก้วตา เพียงอาศัยค้างสั่งสางพี่ก็ จะลา สงสารสาริกา ที่มาควรครำครำวอน น่าสมเพชโอ้ยน่าเวทนา โอ้สาริกาเวลาที่ไร รังนอน ไม่ได้นอนเตียงขอชายคาเคียงบางอ่อน พอพรุ่งนี้เช้าแดดอ่อนๆพี่ก็จะจรจำลา ต้องโผพินโบยบินด้วยใจอาวรณ์ ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเธอสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดชายคา ขาดทางคนจะเมตตา ให้สาริกา พัก นอน ต้องโผพินโบยบินด้วยใจอาวรณ์ขาดที่พักผ่อนไปก่อนเถิดสา ริกา เพราะขาดที่ไม้ขาดร่มไม้ขาดชายคาขาดทางคนจะเมตตา ให้สาริกา พัก นอน ขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือ สามเพลงแล้วเนาะ ไม่รู้นาคกินข้าวอิ่มหรือยังก็ไม่รู้ด้านล่างอ่ะ
ลอยขึ้นมาข้างบนได้แล้วอย่างนี้จะเพกจะ
ช่วงนี้ก็ขอเรียนเชิญเนาะคุณพ่อคุณแม่ปู่ย่าตายาย วงศาคณาญาติทั้งหลายในวันนี้ ได้ขึ้นมาบนบ้าน จะได้ เริ่มเข้าสู่พิธีพร้อมๆกันในวันนี้ เป็นสีเป็นสิริมงคลให้กับพ่อนาคในวันนี้ อากาศกำลังเย็นสบายเลยด้านบน
ปิดน้ำทำไมแล้วน่ะไอ้เปิดน้ำแล้ว
เออ ฝนไม่ตกแล้วเมื่อกี้ตก
ฝนตกหน่อยที่เหงื่อแตกแล้วหมอทั้งวันน่ะ เดี๋ยวเขาถามหาฝนได้ไหมตอนเย็น ไม่มีแล้วมั้ง
เสรีรุ่งสว่างเหรอ <laughs> มันจะจำเนื้อไม่ค่อยได้ผม เอ๊ะไมละนาดดังไหม ดังใช่ไหม ทางทางนู้นดังไหมทางนอกดังใช่ไหม
ดังครับ
รอรอพ่อนาค
เพราะนั่นแหละ
รอเจ้าภาพมั้งเนาะ เจ้าภาพยังไม่มาใช่ไหม อ๋อ
อ่าตอนนี้พร้อมแล้วขอเรียนเชิญ พ่อนาคปฏิพัฒน์
ขอบคุณสำหรับ
หมายมีนะครับ
คุณพี่ชายเนาะเมื่อกี้เอา
พ่อคุณแม่
รางวัลมาให้ร้อยหนึ่ง
ขอเรียนเชิญเลยนะครับทั้งพ่อนาคทั้งคุณพ่อคุณแม่
โอ้ข้างล่างดังแค่นั้นเหรอ
แล้วก็ปู่ย่าตายาย
ตอนแรกเขาอยู่นะ
อ๋อ
ที่ได้เดินทางมานะครับขอให้
แต่เวลาเรา เราไลน์ออกอะมันดังดีเพราะ
ทาง
เพราะว่า
ทางเห็นนาค
เพราะเนี่ยตอนนี้หลังยังเพราะเลยเนี่ย
นะครับขอเรียนเชิญข้างบนเลยนะครับตอนนี้ได้แล้ว
จำไงมันฟังตอนแรกอะ ว่าไหน
ฮะ
ขอเรียนเชิญคุณพ่อหนูเทพหมายมีคุณแม่ประภัยหมายมี พ่อนาคปฏิพัฒน์หมายมีคุณแม่โก้งนะครับ
เล่นแค่เนี้ย เล็กสุดแล้ว เอฟเฟกต์พอดีใช่ไหม
แล้วก็คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายด้วยนะครับ
เอฟเฟกต์พอดีไหม
พอดี
แล้วก็
มิกใหม่ด้วยยังเล่นไม่เป็น
หมอทำขวัญ
เอฟเฟกต์กำลังดีเมื่อกี้
จ่ายเสร็จแล้วก็จะได้เวียนเทียน โดยพร้อมเพรียงกันขอเรียนเชิญด้านบนเลยนะครับ
ให้ให้มันถ่ายรูปไว้อะ ออกมา
อากาศเย็นดีครับเมื่อกี้ผมไปดูมาแล้วเพราะว่ามันมีฝนตกตลอด
เออช่วงนี้อาร์มร้องหน่อย
น้ำแล้ว
ขอเรียนเชิญเลยนะครับ
ผมเปิดคนเลยที่พ่อก็หมอเหงื่อแตก ก็หมอเหงื่อแตกแล้ว
มีมีไส้ในการ์ดสักใบหนึ่งครับไส้ในการ์ด
โจ๊กเอาไส้ในการ์ดให้เขาไปนึง
ครับ
ได้นะนอกในไส้ใน
คุณพ่อนาคด้วย
พ่อหมอมิกเสียงเองเลยใช่ไหมเนี่ย
ครับ
มิกเสียงเองเลยใช่ไหมครับ
ครับทางล่างเป็นไงครับ
พ่อเบียร์พ่อเบียร์ด้วยครับขอเรียนเชิญข้างบนเลยครับ
ดีไหม เล่นไม่ไม่เป็นด้วยก็ก็ปรับปรับไปครับ
เบาเย็น
อากาศร้อนเนอะ
มาแฝง
ฝนตกไหมฝนตกบ้างไหม อ๋อ
คิดว่าฝนตก
ปล่อยกล้องแล้ว